สีดำสายพันธุ์เกาหลี ซึ่งคนเกาหลีเนี่ยเขากินมาเป็นพันปีแล้ว ไปซื้อลิขสิทธิ์มา แล้วก็เอามาผลิต ใส่ซองแบบนี้ นี่หนึ่งซองเท่ากับยาหนึ่งโดส มันจะเป็นผง ตัวนี้หน้าที่ของเขาคือทำให้เลือดเราสะอาดเพิ่มออกซิเจนในเลือด ถ้าลองซองเดียวรู้เรื่อง หมายความว่าเวลากินเข้าไปห้านาทีเนี่ย มันจะมีอาการยิบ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 ไล่เพิ่มออกซิเจนตามตัว เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าต้องเข้าใจถึงจะกิน ถ้าเราไม่รู้เราคิดว่าเราแพ้อาหารเสริม เพราะว่ามันมันเร็ว เป็นสินค้าตัวเดียวที่บริษัทยูวีพัทออกมาแล้วทำตลาดได้ทะลุทะลวง ทำจากผลไม้หกสิบชนิด หนึ่งซองเท่ากับยาหนึ่งโดส เพิ่มออกซิเจน ลดไขมัน ลดน้ำตาล แล้วก็ ถ้าเรามีปัญหาดวงตาเนี่ยมันจะวิ่งไปที่เส้นเส้นเลือดฝอยในตาด้วยนะ มันจะไปซ่อม ถ้าเจอจุดไหนที่มีปัญหามันจะซ่อม นี่คือเอ่อน้ำผลไม้ตัวนี้ นี่คือราสเบอร์รี่ที่นำเข้าจากเกาหลี ลูกดำๆเนี่ย บ้านเราเรียกลูกหม่อน มันจะไปลดน้ำตาลไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย เป็นผลไม้ทั้งหมด หกสิบ ชนิด หนึ่งกล่องราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่ราคาสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่คือราคาปกติ ซองละร้อยกว่าบาท แพงไหมแพง แต่ถามว่ามันช่วยเราเบื้องต้นคือดูแลระบบเลือดให้กับมนุษย์ในประเทศไทยเนี่ย คนป่วยเยอะ ไปแก้ที่ปลายเหตุ กินยาลดไขมัน ไปกินยาลดน้ำตาล แล้วก็กินตลอดชีวิต ถูกไหม แต่ถ้าแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้ คือล้างระบบเลือด ยาที่กินหมอจะเป็นคนลดให้เราอัตโนมัติ ถ้าเลือดเราดี ท่อน้ำอ่ะ ถ้าเลือดเราเลี้ยง มันวิ่งไปตลอด ท่อน้ำนะ มันเหมือนเราเส้นเลือดเราอ่ะ ถ้าท่อมันสะอาดมันก็วิ่งกืด หัวใจก็ทำงานไม่หนัก คนที่เป็นเบาหวาน โรคตามมาก็คือหัวใจ เพราะว่าเลือดมันหนืด หัวใจก็ต้องบีบแรง มันก็พุ่งปุ๊บ เผลอๆไปโดนไอ้เส้นไหนที่มันปีแตกแปะ